พี่มีนคะ เดี๋ยววันนี้รบกวนพี่มีนช่วยรีวิวสภาพรถให้หน่อย เพราะว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะเห็นสภาพรถ เพราะว่าอยู่ไกลไม่สะดวกมา
โอเคได้ครับ วันนี้ผมมีรถหนึ่งคันนะครับ เป็น Volvo V40 นะครับ ซึ่งเป็นรถของคุณหมอนะครับ
ค่ะ
เจ้าของคนแรกก็เป็นคุณหมอนะครับ คุณหมอ และเจ้าของคนที่ 2 ก็เป็นคุณหมอเหมือนกันนะครับ เป็น
ค่ะ
เขาเรียกอะไรทันตแพทย์
ทันตแพทย์หญิง
นะครับ พอดีว่า คุณหมอท่านนี้แกต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ แกเลยรถคันนี้อยู่ที่กรุงเทพก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลย เขาเรียกว่าให้ผมมาหาผู้โชคดีมาดูแลต่อ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นรถที่แกบอกว่าแกบอกเลยว่าแกรักมาก
อ๋อ
นะครับ แกใช้ตั้งแต่ตอนที่แกเรียนจบใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
วิ่งเข้าเวรใกล้ๆ
อ่า
นะครับ ก็ได้ต่อมาได้รับต่อมาจาก เขาเรียกอะไร
เป็นหมอ
พี่ที่เป็นคุณหมอเป็นผู้ชายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอช่วงหลังเนี่ยได้ไปอยู่งานต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ใช้นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรอยากจะเห็นผู้โชคดีคนต่อไปนะครับ
ค่ะ
ที่ใครจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งสโลแกนของ Volvo ก็คือทุกชีวิตปลอดภัยบน Volvo นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมรอบคันให้ละเอียดนะครับ ว่ารถคันนี้สวยยังไง
ค่ะ
และถ้ามีตำหนิตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับ
ค่ะ
ไปดูพร้อมกันไปเลยครับ นี่นะครับคือ Volvo V40 นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากๆนะครับ เพราะว่า แกเข้าศูนย์นะครับ เปลี่ยนอะไหล่แท้ตลอดนะครับ ซึ่งแกใช้งานก็น้อยนะครับ เดินทางจากในเมืองนะครับเขาเรียกอะไรเข้าเวรเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าวิ่งทางไกลนะครับ รู้อยู่นะครับ อาชีพคุณหมอเนี่ยก็คือเป็นอาชีพที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มีการเข้ากะนะฮะ แทบที่จะไม่เคยขับออกต่างจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับได้เป็นสีขาวหรูหรานะฮะดูสะอาดมีระดับนะครับ เป็นโทนสีที่ดูแพงนะฮะเหมาะกับคนที่ทำงานอยากได้รถที่ดูดีสักหนึ่งคันนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกท่านราคาไม่ถึง 400,000 รุ่นนี้ป้ายแดงเนี่ยมีเหยียบเกือบ 2 ล้านกว่าบาทนะผมคุ้นๆนะผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือคุณได้รถยุโรปที่ปลอดภัยนะครับ ระดับท็อปของระบบเลยนะครับระดับท็อปของแบรนด์เลยดีกว่านะครับ ทั้งระบบ City Safety นะครับ ถุงลมรอบคัน ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ บอกเลยว่าขับแล้วมั่นใจมากนะฮะ โดยเฉพาะถ้าต้องขับในเมืองทุกวันเนี่ย ใครที่กำลังมองหาพวก รถมือสองนะครับ ที่ไม่อยากจะจ่ายดอกเบี้ยแพงนะครับ เหมือนกับรถใหม่นะครับ V40 คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ได้ทั้งความหรูหราความปลอดภัย ภาพลักษณ์ที่ดูดีและราคาเอื้อมถึงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดเด่นของรถคันนี้นะครับ เป็นรถของคุณหมอนะครับ เจ้าของนะครับต้องบอกว่า 2 มือนะครับ แต่ว่าเป็นคุณหมอเหมือนกัน
ค่ะ
ดูแลดีมากๆนะครับ สีขาวพรีเมียม ภาพลักษณ์ดูดี ราคาไม่ถึง 400,000 แต่ได้รถสวีเดนยุโรปแท้ๆนะครับ ทุกชีวิตปลอดภัยบน Volvo นะฮะถุงลมครบ
ค่ะ
เหมาะกับคนทำงาน ผู้ใช้งานก็ดูดี ผู้หญิงใช้งานก็ดูดีนะครับ เครื่องยนต์ก็ 1.6 4 สูบเทอร์โบนะครับ115 แรงม้า 270 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์เป็น 6 สปีดนะครับ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันมาก 13-15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ
ค่ะ
บอกเลยคันนี้น่าใช้และคันนี้นะฮะเป็นรถท็อปเกรดของคาร์มินออโต้เลยคำว่าท็อปเกรดคืออะไรครับ สีเดิมทุกจุดทั้งชิ้นทั้งคัน
คุณหมอแรงมาก
คันนี้นะครับได้เกรด A บวก
อ้าย
นะครับคำว่าเกรด A บวกคืออะไรครับ สีแต่ละจุดแต่ละชิ้นไม่เคยทำสักชิ้น นี่คือตั้งแต่โรงงานยังได้ขนาดนี้
แรงมาก ค่ะ
แปลว่ารถคันนี้จะ perfect ขนาดไหน
ตายแล้วแรง
นะครับ อ่ะไปดูพร้อมกัน ถ้าผมเจอตำหนิตรงไหนนะครับ
ค่ะ
ผมจะรายงานบอกทุกจุดเลย ไปเลยครับป่ะ
โอเค เริ่มเลย
มาจากด้านหน้านะครับ สีด้านหน้ากระจังตรงกันชนด้านหน้านะครับ ก็ริ้วรอยแทบไม่มีอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยขับรถแค่จากบ้านไปที่ทำงานใกล้ๆนะครับ แทบไม่ได้ออกต่างจังหวัด ดังนั้นสะเก็ดหินต่างๆเนี่ยแทบไม่มีเลย
เดี๋ยวขัดออกหมด
นะครับ ส่วนไฟโคมหน้าเนี่ยต้องบอกนะครับ เป็นทุกคัน อันนี้เราเปลี่ยนโคมหน้าใหม่ นะครับ เปลี่ยนตัวของเขาเรียกว่า โครมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งไฟนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยโครมมันจะสีซีดนะครับ
ค่ะ
ผมขัดแล้วไม่ออก ดังนั้นผมเปลี่ยน ตัวของโคมด้านนอกใหม่ให้ทั้งชุดเลยนะครับ2อันนะครับ แล้วก็มาดูที่กระโปรงด้านหน้านะครับ ผิวพรรณสวยงาม นะครับ แทบที่จะไม่มีริ้วรอยอย่างที่ผมบอกคือ แกขับแค่ในเมือง นะครับ การที่ขับในเมืองคืออะไรครับ ไม่ได้เจอพวกหินเศษหินจากรถบรรทุก
ค่ะ
เศษหินจากรถ10 ล้อนะครับ ดังนั้น
มาก
สภาพยังค่อนข้างสวย
ค่ะ
ริ้วรอยไม่มีนะครับ ผมไปดูรอยไฟนิดหนึ่งไฟสวยนะครับ ตอนนี้เหมือนได้ของใหม่เลย ข้างในเนี่ยนะครับเป็นของเดิมแต่ด้านนอกเราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ แล้วก็พ่นแลกเกอร์เคลือบเรียบร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูห้องเครื่องนะครับไปดูรอบคัน ผิวพรรณสวยงามนะครับ ยางนะครับเป็น 225 45 17 นะครับเจ้าของเก่าดิระดับคุณหมอใช้ของถูกไม่เป็นมิชลินเส้นหนึ่งมี
สุด
5,000 ฮะ ชุดนี้มี 20,000 อัพนะครับ
ๆปุ๋ยแม็กนี่ไม่มีรอยเลยนะ
ยางปี 22 และที่สำคัญดูล้อใหม่ครับ
แม็กไม่มีรอยขูดเลยอะคุณหมอ
ไม่มีริ้วรอย
ขับยังไงเนี่ย
นะครับ แม็กไม่มีริ้วรอย
ค่ะ
ผ้าเบรกผมดูให้ ยังใช้ได้อีกนานครับ นะครับ ดอกยางยังสวยอยู่นะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับ เจอริ้วรอยตรงไหนผมจะบอก นี่มีตรงนี้นิดนึงทุกท่าน
ขัดออกไหมคะตรงนี้
นะฮะขัดออกนะฮะไม่ใช่เรื่องยากนะครับอ่ะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึง นะครับ ปกติของการใช้งานไม่ได้เกิดจากการชนหนัก
แต่เป็นสีตั้งแต่โรงงานนะอย่าลืมนะ
นะครับสีตั้งแต่โรงงาน รถคันนี้ปี 14 นะครับริ้วรอยไม่มีนะครับ
ค่ะ
ไม่มีแก้มขวาหลังขวา ริ้วรอยไม่มีสวย นะครับ บริเวณล้อ
อันนี้ขั ออกนะคะ
อันนี้ขัดออกอันนี้ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวส่งมอบ เราขัดให้อีกรอบหนึ่ง ล้อสวยไม่มีริ้วรอยนะครับ กันชนท้ายสวยงามนะครับไม่มีริ้วรอย สวยสวยสวย ริ้วรอยไม่มีเลยโอ้โหนี่ผมว่าผมให้90ขึ้นเลยนะคันนี้
มีตรงนี้นิดนึงค่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ ไม่ใช่ด้วยนะครับ
ฝน
ไฟสวยนะครับบริเวณด้านหลังสวยไฟเบรกดวงที่3สวย นะครับสวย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  สวยหมดเลยผมเจอตรงไหนเดี๋ยวผมบอกนะครับตอนนี้ยังไม่เจอ นะครับสวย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  พี่ว่าดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าทีเดียว นะครับอ่ะ นี่บริเวณหัวน็อตนะครับไม่เคยมีรอยแกะ
อันนี้คราบฝุ่นนะคะ
นะครับดูไปพร้อมกันนะครับโอ้โหกลิ่นใหม่
กลิ่นหอม
ยังหอมๆเลยฮะนี่ นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับต้องไม่มีรอยทำสีเดิมจากโรงงานนะครับยางอะไรอยู่ครบ ต้องบอกนะครับรถมือสองราคาไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คันนี้ค่อนข้างสวยผมว่าผมขายไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับคุณภาพ นะฮะสีผิวพรรณสวย นะครับสวยไม่มีริ้วรอยสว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 ย ไมล์คันนี้190,000นะครับผมขอเปิดไปด้วยเลยแล้วกันเนาะจะได้เห็นโครงสร้างไปด้วยเลยโครงสร้างเดิมนะครับผมการันตีให้
แกะได้ไหมคะเดี๋ยวเผื่อลูกค้าอยาก
มันค่อนข้างที่จะแน่นมากนะฮะรถยุโรป แน่นจริงๆคือมันไม่เคยแกะฮะเนี่ยฮะสวยฮะ คืออย่างนี้ คันนี้เนี่ยนะครับผมมีรับประกันโครงสร้างให้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมจะสตาร์ทคันนี้ให้ลูกค้าดูนะครับเดี๋ยวให้น้องหมิวมาอยู่ตรงนี้เลย นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ไปพร้อมกัน เดี๋ยว ถือใบนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้
เอาเลยค่ะ
เสียงนะครับ ก็ ปกตินะครับเงียบ เสียงเงียบปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับอ่ะมาดูที่หัวนน็อตต่างๆนะครับอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะฮะ เดิมจากโรงงาน
อ๋อพี่มีคะแล้วเมื่อกี้อ๋อมันแค่ทำสีหนา
ทำสีด้านนอกบางๆครับบางๆไม่ใช่ทำสี ไม่ได้เกิดจากการชนหนัก นะฮะ อันนี้ก็คือ
โครงสร้างยังเดิมอยู่
โครงสร้างเดิมเราการันตีโครงสร้างให้นะครับและเรารับประกันตัวถังให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะระบุในสัญญาด้วย
ค่ะ
นะครับถ้าชนหนักน้ำท่วมซื้อคืนเลยนะครับอ่ะไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับป่ะแอร์เย็นป่ะ
ค่ะ
เชิญครับ โอ้โห เข้ามาเย็นเลยนี่นะครับคันนี้ผมมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนกรองแอร์ เปลี่ยนกรองแอร์นะครับก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว นะครับเปลี่ยนกรองให้เรียบร้อย นะครับ
กลิ่นหอมหนังมากค่ะ
แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยนะครับ โอ้โหเป็นรถที่น่าใช้มากนี่แอร์เย็นฉ่ำเลย นะครับก็นี่คือ Volvo V40 นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลย
อือฮึ
นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 190,000 นะครับ 190,000 แป๊บนึงนะผมก็ยังกดไม่ค่อยถูกอยู่
คุณก็ใช้ Volvo ไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่เหมือนกันครับ แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกัน 198,000นะครับก็ ไม่เยอะนะฮะปกติ
รถใช้งาน
นะครับแล้วก็
ปี 20,000 โล
ภายในสวยนะครับ
ให้ดูค่ะทีละจุดเลย
อันนี้คือ ริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีนะครับตรงนี้ก็ ตรงคอนโซลกลางนะครับมันก็ดูสปอร์ต นะครับแล้วก็จะมีสามารถปรับ องศาแอร์ได้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วกุญแจนะครับก็ มีครบ2ดอก
ค่ะ
นะครับ
หนังหนึ่งทุกอย่างสมบูรณ์มาก
แล้วก็หนังสวย นะฮะ USB สวยอ่ะให้ดูบริเวณหนังก่อนอันนี้เขาให้หนังแท้มานะครับ
ค่ะ
หนังแท้ค่อนข้างสวยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับได้ข่าวมาว่านั่งคนเดียวด้วยคุณหมอ
คุณหมอใช้คนเดียว
นะครับอ่ะ
ก็คะ
นี่ขนาดนั่งคนเดียวฝั่งนี้นะฮะเบาะ
อ่ะ
ยังสวยเลย
ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะอันนี้ไม่ได้เก็บงานใดๆอันนี้ก็คือเป็นรอยนั่งปกตินะคะแต่ว่า
แทบไม่มีริ้วรอยเลย นะครับแล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับก็สามารถเมมได้ทั้งหมด3ตำแหน่ง นะครับเครื่องเสียงใช้งานได้หมดนะครับรถไม่มีไฟโชว์
น่าใช้มาก ให้ดูคอนโซลนิดนึงนะคะ
คอนโซลค่อนข้างสวย
แอร์แบ็กมีคอนโซลใกล้ๆนะคะ ก็ระดับคุณหมอเนาะก็ต้องเนียบ นะคะต้องเนียบมาก คือหมิวเจอพี่ของคุณหมออะค่ะ ที่เป็นเจ้าของเก่าอะหมิวก็รู้แล้วว่าดูแลรถดีเพราะว่าใบเสร็จใบซ่อมอะไรนะแกเข้าศูนย์ตลอดนะคะเปลี่ยนของดีอย่างดีมากๆเพราะฉะนั้นรถคันนี้นะคะเป็นรถลูกคุณหนู เพราะว่าเจ้าของเก่าคือดูแลดีมากๆเลยค่ะคือ
ดูแลดี
ทุกอย่างเข้าศูนย์เช็คระยะ
เนี่ยนะครับก็คือ
มี book service ด้วยเหรอ คะ
book service เข้าศูนย์มีครบ
อ่า
นะครับ มีเรียบร้อย 180,000 200,000นะครับ194นะฮะไม่194,000นะครับเข้าล่าสุดตอนนี้ประมาณ 198,000นะครับก็รถคันนี้ก็ นะครับ ก็มีการเข้าศูนย์ตลอดนะฮะมีการเข้าศูนย์เช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองแอร์เปลี่ยนผ้าเบรก
เปลี่ยนตามระยะ
ตามระยะครบนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างครบนะฮะ
ค่ะ ค่ะเอกสาร
เอกสารทุกอย่างนะครับ
ประกันก็เดี๋ยวหนูจะแนบรถไปให้ด้วยเลยนะคะ
มีครบ แล้วก็คู่มือนะครับก็ยังอยู่ครบ อ่ะทุกอย่างอยู่ครบอ่ะโอเคนะครับคันนี้สวยแน่นอนการันตีนะครับภายในภายนอกค่อนข้างสวยเลยอ่ะไปคุยเรื่องราคากันนะครับคันนี้นะครับเราเสนอขายที่ราคา 389,000 บาทนะครับซึ่งราคานี้ผมมั่นใจว่าเป็นราคาที่ไม่แพงแล้วนะครับ 389,000 บาทนะครับ รถคันนี้เป็นรถของคุณหมอนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ 389,000 บาทนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้อีก1ปีนะครับเราแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก1ปีนะครับแล้วก็คันนี้เรา set zero นะครับคันนี้
ค่ะ
389,000 บาทนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละประมาณ 7-8,000 นะครับ 7,900 ก็ได้นะฮะ72 งวดนะครับคันนี้นะครับเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังตรวจเจอซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเรารับประกันการโอนทุกกรณีนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้อีก1ปีหรือ 10,000 กิโลคันนี้นะครับแถมประกันชั้น 2 ให้ 1 ปีนะครับฟรีรายงานตรวจสภาพจาก
ว้าว
One 12car inspection นะครับ
ค่ะ
ฟรีเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ฟรีต่อภาษีให้นะครับถ้ากรณีต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
3 เดือน เมื่อกี้ฟรีต่อภาษีใช่ไหม
ใช่ค่ะต่ำกว่า3 เดือนต่อให้
พูดถูกนะ แล้วก็ฟรีฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปี
นี่
นะครับแล้วก็ฟรี set zero ฟื้นฟูสภาพล้างฆ่าเชื้อฟอกเบาะขัดสีพ่นกันสนิมให้ทั้งคันนะครับแล้วก็อีกอันนึงถ้าลูกค้ามีรถเก่าผมให้สูงกว่าราคาตลาดไปอีก
เย้ 20,000 บาท
20,000 บาทนะครับอ่ะโอเคทุกท่านอยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมจากรถคันนี้นะครับท่านติดต่อมาที่ @คามินได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0902837569 นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถโอกาสดีๆของใครหลายๆคนนะครับที่ท่านจะได้ขับรถยุโรปในราคาอีโคคาร์ 300,000 กว่าบาทและเป็นรถ บ้านรถคุณหมอนะครับที่ผมการันตีโครงสร้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับและ Volvo เขาได้ชื่อว่า ทุกชีวิตปลอดภัยบน Volvo ผมคิดว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ท่านไม่ใช่แค่เรื่องความประหยัดน้ำมันแต่เรื่องของความปลอดภัยสำคัญมากๆนะครับ ใช้รถยนต์มือสองให้มีความสุขขอบคุณครับ